ครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเคพระเครื่องและเครื่องรางนะครับ ช่องที่จะทำวิดีโอเผยแพร่วัตถุมงคลที่ผมสะสมอยู่นะครับ วิดีโอนี้นะครับ ผมได้นำอีกหนึ่งวัตถุมงคลนะครับ ที่ผมเก็บสะสมมาอยู่นะครับ อาจจะมาทำวิดีโอให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ ในประเภทเครื่องรางนะครับ หรือว่า มีดหมอนะครับของหลวงพ่อเดิมนะครับ วัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เป็นด้ามไม้ฝักไม้นะครับ เป็นมีดยุคกลางนะครับของช่างฉิมนะครับ วันนี้นะครับที่ผมจะมาทำวิดีโอให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ เป็นมีดช่างฉิมนะครับในยุคกลางนะครับ ที่มีธรรมชาตินะครับ แล้วก็ประวัติความเป็นไปเป็นมานะครับ ที่ชัดเจนนะครับ หลักๆก็เป็นมีดที่สมบูรณ์นะครับ ฝักหวายด้ามนี้เป็นของเดิมๆนะครับ แล้วก็เป็นมีดยุคกลางนะครับของช่างฉิมนะครับ เนื่องจากวิดีโอของผมนี่ทำแต่ประเภท มีดยุคต้นนะครับซะส่วนใหญ่นะครับ หรือเกือบจะทั้งหมดนะครับ วันนี้นะครับก็เลย นำนะครับมีดยุคกลางนะครับของช่างฉิมนะครับ ที่อยู่ใน ปีประมาณพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ กว่าๆนะครับ ปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ถึงปีพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ จะมาทำวิดีโอให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ วันนี้นะครับหนึ่งเล่มนะครับ เป็น มีดที่ สมบูรณ์มากนะครับ หรือสมบูรณ์ที่สุดนะครับสำหรับช่างฉิมนะครับ อีกหนึ่งเล่มเลยนะครับ ที่ผมเอามาทำวิดีโอให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ เป็นมีดที่ เดิมๆทุกจุดนะครับ ฝักด้ามนะครับ ใบมีดนะครับ หรือว่าเป็นหวายนะครับ ที่มีความเก่านะครับสำหรับ มีดยุคกลางนะครับของช่างฉิมเล่มนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมต้องบอกประวัตินะครับ ความเป็นมานะครับ ของมีดช่างฉิมเล่มนี้ก่อนนะครับ ว่า ผมได้มาจากที่ไหนนะครับสำหรับ มีดช่างฉิมด้ามไม้ฝักไม้ยุคกลางเล่มนี้นะครับ สำหรับมีดช่างฉิมเล่มนี้นะครับ ผมได้มาจากชาวบ้านนะครับ ที่ตาคีนะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ได้มาจากชาวบ้านที่ตาคีนะครับ เป็น บ้านที่เขาเก็บวัตถุมงคลนะครับ ของหลวงพ่อเดิมนะครับ มาตั้งแต่รุ่น รุ่นปู่รุ่นพ่อนะครับ ส่วนมากผมก็ ประวัติก็จะมาประมาณนี้นะครับ เพราะว่าวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมนี่มีความเก่ามากนะครับ เฉพาะยุคปลายของหลวงพ่อเดิมนี่ก็ วัตถุมงคลประเภทมีดของหลวงพ่อเดิมนี่ก็เจ็ดสิบกว่าปีนะครับ ส่วนมากเขาก็จะจะไม่ทันกันนะครับ รุ่นลูกรุ่นหลานนี่ก็จะไม่ทันนะครับทันก็จะเป็นรุ่นปู่รุ่นพ่อนะครับ ผมก็ต้องพูดอย่างนี้นะครับ แล้วเขาก็เล่ามาประมาณนี้นะครับ ก็ได้มานะครับ ในยุคที่หลวงพ่อเดิมยังอยู่นะครับ ตอนนั้นหลวงพ่อเดิมก็ ยังไม่มรณภาพนะครับ ประมาณปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ กว่าๆนะครับ ประมาณ เป็นยุคกลางนะครับถ้า ตีเป็นก็ตีเป็นยุคกลางนะครับสำหรับวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมนะครับ ประเภทมีดหมอนะครับ ผมก็ได้มาหนึ่งเล่มนะครับ เป็นมีดที่ สมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์มากนะครับ เป็นยุคกลางนะครับ ขนาด สิบสาม นิ้วนะครับ เล่มนี้นะครับ ธรรมชาตินี่สวยมากนะครับ เป็นอีกหนึ่งเล่มนะครับ ที่ ผมเอามาทำวิดีโอให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ เป็นมีดที่สมบูรณ์มากนะครับ เล่มนี้นะครับ นี่ นี่นะครับเป็น ลักษณะนะครับของมีดยุคกลางนะครับแต่ยังใช้หวายนะครับในการทำนะครับเพราะว่า เป็นของชาวบ้านชาวบ้านนะครับแต่ว่าถ้ายุคกลางนี่ ของคนที่มีตังค์ขึ้นมาหน่อยเนี่ยเขาก็จะใช้เป็นงานะครับเดี๋ยวผมก็จะมาทำวิดีโอให้ทุกท่านได้รับชมนะครับผมได้มา หนึ่งเล่มนะครับเป็นมีดยุคกลางนะครับได้มาจากเจ้าของร้านนะครับขายของนะครับอยู่ที่ตลาดตาคีนะครับเป็นตระกูลคนจีนเก่าแก่นะครับผมได้มา จากบ้านนี้นะครับเป็นมีดยุคกลางนะครับเป็นช่างชิมเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นคนมีตังค์หน่อยนะครับในการทำมีดก็ วัสดุก็จะต่างจากชาวบ้านชาวบ้านนะครับที่ เขาเก็บสะสมนะครับก็อาจจะมีงานะครับมีเงินเข้ามาประกอบนะครับในตัวมีดนะครับอันนี้ก็จะเป็นของชาวบ้านชาวบ้านนะครับแต่ว่า เป็นของชาวบ้านที่สวยมากนะครับเล่มนี้นะครับอันนี้ผมพูดได้เลยนะครับว่า ช่างชิมนะครับยุคกลางเล่มนี้นะครับนี่สวยมากนะครับ เนี่ยดูธรรมชาติภายนอกนะครับหวายนี่ แห้งนี่เลื่อนได้หมดแล้วครับแต่ว่า อันนี้ผมไม่เลื่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวกลัวว่าจะขาดนะครับ เพราะหวายนี่มีความเก่านะครับมีก็ ผ่านกาลเวลามานานนะครับนี่เราโดนคราบฝุ่นคราบไคลนะครับโดน ละอองอะไรต่างๆนะครับทำให้ ตัวไม้นะครับมีความเก่านะครับแล้วก็หวายนี่ก็มีความเก่ามากนะครับนี่ถ้าไปรูดบ่อยๆนี่คาดว่าจะขาดนะครับแล้วต้องส่งไปรัดใหม่นะครับแต่นี้ผมไม่ได้รูดนะครับ แต่ดูจากคราบนะครับที่ ร่องเดิมๆนะครับนี่รอยเดิมๆจะอยู่ตรงนี้นะครับแต่นี่เลื่อนได้นะครับนี่นี่เลื่อนได้หมดนะครับ นี่ แต่ว่าไม่แนะนำให้เลื่อนนะครับเพราะว่าจะขาดนะครับนี่ เนี่ยเก่าทุกจุดนะครับมีดหลวงพ่อเดิมอย่างนี้คือมีดที่ดูง่ายนะครับเนี่ยเราดูนะครับลักษณะมีดสวยเป็นยังไงนะครับเนี่ย อ่าเล่มนี้นะครับเป็นมีดช่างฉิมนะครับที่ มีความสมบูรณ์นะครับหรือสมบูรณ์มากที่สุดนะครับในมีดช่างฉิมอีกหนึ่งเล่มเลยนะครับที่ผมเอามาทำวิดีโอให้ทุกท่านได้รับชมนะครับในประเภท มีดหมอนะครับของหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์นะครับและเป็นลายที่ นักสะสมนะครับหรือว่าเซียนนะครับ อบอกว่าเป็นลายที่นิยมนะครับเนี่ยเป็นลายน่องสิงนะครับและสามร่องเลือดอย่างนี้นะครับ แต่ว่าเซียนเขาจะนิยมไป เล่นทางด้ามงาฝักไม้นะครับหรือว่าด้ามงาฝักงานะครับเพราะด้วยราคาที่สูงนะครับ แต่ถ้าจะเน้นใช้พุทธคุณนะครับอย่างนี้ไม่ได้ต่างเลยนะครับแถมจะสมบูรณ์มากกว่าด้วยนะครับอย่างนี้นะครับ เพราะว่างานั้นส่วนมากที่เขาเอามา ปล่อยบูชากันนะครับมันก็ผ่านการใช้งานมาเยอะนะครับแตกช้ำหมดแล้วนะครับแต่จะต่างจากมีดอย่างนี้นะครับเขาไม่ได้ให้การนิยมนะครับไม่ได้ ไม่ได้มีราคานะครับถ้าพูดกันตามตรงนะครับอันนี้ผมก็พอรู้มานะครับไม่มีราคานะครับก็ไม่ได้มาเล่นนะครับแต่ปัจจุบันนี้ เริ่มหันมาเล่นแล้วครับสำหรับ เซียนนะครับหรือคนที่ สะสมวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิมนะครับเพราะว่าราคาจับต้องได้นะครับแล้วก็พุทธคุณไม่ได้ต่างกันนะครับแต่ถ้าจะเล่น พุทธพาณิชย์นะครับก็ไปเล่นด้ามงาฝักงานะครับหรือด้ามงาฝักไม้นะครับเนี่ยแต่ถ้าจะเล่นพุทธคุณก็ด้ามไม้ฝักไม้นี่ก็โอเคแล้วนะครับสำหรับ มีดหลวงพ่อเดิมนะครับแถมราคานี่ ต่างกันมากนะครับเนี่ยด้ามไม้ฝักไม้ถึงจะสมบูรณ์เดิมๆอย่างนี้นะครับดูง่ายอย่างนี้นะครับ แต่ราคานี่ห่างกันหลายเท่านะครับห่างกันหลายเท่าตัวนะครับถ้าไปเทียบกับด้ามงาฝักงาหรือด้ามงาฝักไม้นะครับทั้งที่เป็นมีดหลวงพ่อเดิมเหมือนกันนะครับ ร้านนี้ก็เป็นจุดเริ่มเริ่มต้นของวัตถุมงคลด้วยนะครับเนี่ยเป็นมีดยุคต้นยุคกลางนะครับ ส่วนมากที่เขาสะสมแล้วว่าเล่นหากันนะครับจะเป็นมีดยุคปลายนะครับเป็นมีดยุคปลาย ที่ผ่านการใช้งานมานะครับ แต่ว่าผมก็ไม่ไม่ค่อยได้เล่นนะครับอย่างนั้นนะครับ ยุคปลายผมก็มีนะครับที่เป็นประเภทด้ามงาฝักงานะครับหรือว่าด้ามงาฝักไม้นะครับแต่จะเป็นมีดที่สมบูรณ์นะครับ และการเช่าหาแต่ละทีนะครับเปลี่ยนมือแต่ละทีนะครับมีลักษณะที่เป็นด้ามงาฝักงาหรือด้ามงาฝักไม้เนี่ยก็ ห้าหลักนะครับถึงหกหลักนะครับในการเปลี่ยนมือแต่ละทีนะครับสำหรับวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมนะครับเป็นราคาที่ เขาเล่นหากันนะครับสำหรับ วัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมนะครับที่เป็นประเภท ที่ไม่ใช่ด้ามไม้ฝักไม้นะครับอันนั้นจะมีราคาที่สูงนะครับแล้วก็ นิยมนะครับในหมู่นักสะสมนะครับที่ อยากได้งานนะครับแล้วก็ แบบนี้ก็เลยไม่ได้เป็นที่นิยมนะครับสำหรับ นักสะสมนะครับหรือเซียนที่เขา ปล่อยเช่าบูชากันนะครับนี่แต่ว่ามีดอย่างนี้เป็นมีดที่สวยนะครับและดูง่ายนะครับ อ่าแล้วท่านหลวงพ่อเดิมแน่นอนนะครับอย่างนี้นะครับเนี่ยเป็นของเดิมๆหมดนะครับผ่านการอธิษฐานจิตนะครับจากหลวงพ่อเดิมนะครับ เนี่ยอันนี้ก็เป็นช่างฉิมนะครับยุคกลางนะครับลายนิยมเหมือนกันนะครับเนี่ย อันนี้เป็นลายที่นิยมเหมือนกันครับเป็นน่องสิงนะครับแล้วก็สามร่องเลือดนะครับสามร่องเลือดนี่ก็เนี่ยจะเป็นร่องเลือดนะครับสามร่องนะครับ แล้วก็ต่อกระดูกงูนะครับอย่างนี้นะครับชัดเจนนะครับเป็นศิลปะของช่างฉิมนะครับ <coughs> อ่าถ้าเป็นลักษณะนี้นะครับถ้าเปลี่ยนไป อ่าเป็นด้ามเนี่ยถ้า เป็นด้ามนี้นะครับเนี่ยถ้าเป็นลายนี้ด้ามนี้นะครับมาเปลี่ยนเป็นงานะครับหรือว่าเป็นด้ามงาฝักงาหรือเป็นด้ามงาฝักไม้นะครับ มีเล่มนี้นี่ก็เปลี่ยนมือนี่ก็ ห้าหลักนะครับ นี่ห้าหลักถึงหกหลักนะครับเนี่ยบางเล่มนี่เจ็ดหลักนะครับมีดหลวงพ่อเดิมนี่ ไม่ใช่ราคาถูกนะครับเราต้องทำความเข้าใจใหม่นะครับสำหรับวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมนะครับบางคนนี่มาหาหลักหมื่นนะครับ หมื่นต้นๆนะครับ อาจจะหาได้นะครับแต่ว่า ต้องย้อนกลับไป ต้องย้อนกลับไปหลายปีนะครับสำหรับวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมนะครับเนี่ยด้ามไม้ฝักไม้อย่างนี้ปัจจุบันนี้ก็ไม่ถูกแล้วนะครับสำหรับ ของหลวงพ่อเดิมนะครับปัจจุบันเซียนก็หันเริ่มมาเก็บแล้วนะครับสำหรับด้ามไม้ฝักไม้ราคาก็เริ่ม ขยับนะครับตาม ตามคนเล่นนะครับถ้าพูดกันตามตรงนะครับคนเริ่มหันมาเล่นนะครับราคาก็ยิ่งสูงนะครับ ตัวผมก็ เก็บมีดประเภทนี้นะครับด้ามงาฝักงาด้ามงาฝักม้าผมก็มีนะครับก็จะมาทำวิดีโอให้ทุกท่านได้รับชมนะครับนี่เป็น ช่างฉิมนะครับในยุคกลางนะครับอีกหนึ่งเล่มนะครับที่ผมเอามาทำวิดีโอให้ทุกท่านรับชมนะครับเป็นมีดที่สมบูรณ์นะครับแล้วก็ สวยมากนะครับดูง่ายนะครับนี่สิบสามนิ้วนะครับ นี่นะครับลักษณะหวายนะครับลักษณะไม้นะครับมีความเก่ามาแล้วนะครับ นี่ นี่ไม้นี่แห้งนะครับเป็น เป็นร่องหมดแล้วนะครับด้วย การชักเข้าชักออกบ่อยๆนะครับในสมัยก่อนนะครับ ไม้ก็เลยเป็นลักษณะนี้นะครับแต่ว่า มีดเล่มนี้นะครับเป็นมีดที่สมบูรณ์นะครับถึงสมบูรณ์มากที่สุดแล้วนะครับผมก็ต้องพูดอย่างนี้นะครับแล้วก็ธรรมชาตินี่สูงมากนะครับ แล้วก็เก่านะครับประวัติความเป็นมาชัดเจนนะครับแล้วเป็นลายที่นิยมอีกหนึ่งลายนะครับของช่างฉิมนะครับ <coughs> ในยุคกลางนะครับวันนี้นะครับผมก็ได้มาทำวิดีโอให้ทุกท่านนะครับได้รับชมหนึ่งเล่มนะครับพร้อมบอกประวัติความเป็นมานะครับและการ การเช่าหานะครับวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมนะครับว่าการเปลี่ยนมือแต่ละครั้งนี่ ราคาสูงนะครับหรือว่าราคาประมาณเท่าไหร่นะครับในการเปลี่ยนมือนะครับ เป็นของที่ทันหลวงพ่อเดิมนะครับว่าเปลี่ยนมือแต่ละทีนี่ <coughs> ว่ามีราคาประมาณไหนนะครับวันนี้นะครับก็คร่าวๆนะครับหนึ่งเล่มนะครับ มาให้ดูธรรมชาติเฉยๆนะครับวันนี้นะครับ หากใครนะครับเห็นว่าวิดีโอนี้นะครับมีประโยชน์นะครับก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ วันนี้นะครับหากใครมีข้อสงสัยนะครับก็ ส่งมาสอบถามผมได้นะครับทาง ไอ ดี ไลน์ นะครับ <coughs> ศูนย์ เก้า แปด เก้า สาม หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ นะครับ หรือติดต่อผมโดยตรงนะครับ ศูนย์ เก้า แปด เก้า สาม หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ นะครับรับตอบแต่ปัญหา เกี่ยวกับวัตถุมงคลนะครับว่าจัดสร้างประมาณปีไหนนะครับอะไรยังไงนะครับ แล้วก็ประวัติความเป็นมายังไงนะครับเผื่อใครมีรูปมีอะไรที่ทางต้นตระกูลเกิดทันหลวงพ่อเดิมนะครับก็ส่งมาให้ผมดูได้นะครับ อย่างนี้จะเป็นประโยชน์มากนะครับแต่ว่าถ้าตอบเกแท้นี้ผมขออนุญาตไม่ตอบนะครับ วันนี้นะครับก็ประมาณสิบนาทีนะครับ วันนี้นะครับก็ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับครับสวัสดีครับ